ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่ติดถนนลาดยางนะฮะเหมาะที่จะทำสวนทำเกษตรเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของลักษณะเด่นเนี่ยก็คงจะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่จะล้อมรอบบริเวณของแปลงที่ดินนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมอยู่บนทางสาธารณะนะครับซึ่งจะเป็นถนนลาดยางซึ่งตรงนี้ก็จะมองเห็นเขาหลวงนะฮะแล้วทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่จะผ่านบริเวณของแปลงที่ดินนะครับณปัจจุบันน้ำก็ยังน้อยนะครับแต่น้ำเนี่ยจะมาจากทางอำเภอลาดยาวมาจากทางเขาเนี่ยนะท่านผู้ชมนะก็จะไหลผ่านบริเวณของหน้าแปลงที่ดินของเราซึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะดึงน้ำนะครับเข้ามาทำการเกษตร บริเวณของแปลงที่ดินได้นะครับ เนี่ยครับแปลงที่ดินของเรา ถนนนะครับหรือว่าถนนลาดยางตรงนี้นะครับท่านผู้ชมออกไปจากหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณ300 เมตรนะครับก็จะเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะมีเราจะต้องต่อนะครับน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ300 เมตรหรือพูดง่ายๆว่าลากสายไฟเข้ามานะครับประมาณ300 เมตรหน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศใต้ซึ่งจะติดทางสาธารณะหรือว่าถนนลาดยางตามภาพเนี่ยนะฮะรถก็สามารถที่จะสวนเลนได้นะครับตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่100 เมตรนะครับ นอกจากถนนลาดยางนะครับก็ยังเป็นเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งเขาก็เว้นนะครับรัศมีเอาไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเนี่ยเหมืองน้ำถนน100 เมตรนะครับเหมืองน้ำ100 เมตรเนี่ยติดคู่กันไปนะท่านผู้ชม พอเข้ามาทางด้านในนะครับเนี่ยก็จะเป็นแปลงนานี่แหละนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับทางด้านทิศตะวันตกนี้ก็กันเป็นเหมืองน้ำสาธารณประโยชน์เอาไว้อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับน้ำแทบจะล้อมรอบบริเวณของแปลงที่ดินนะครับ เนี่ยส่วนทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตก ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่240 เมตรเนี่ยเราก็แนวต้นไม้นี่ไปเลยนะครับตัดตรงไปถึงทางด้านของทิศเหนือ ทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะเป็นทางด้านของท้ายแปลงที่ดินซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีสระอยู่1ลูกนะครับเป็นไปตามภาพประกอบนะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะตัดตรงขึ้นมานะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวความยาวทางด้านนี้จะอยู่ที่200 เมตรครับท่านผู้ชม ในเรื่องของแนวขอบเขตจนมาถึงทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับอันนี้ในเรื่องของแนวขอบเขตของแปลงที่ดินนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลบางประมุงนะครับอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านผู้ชม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่เนี่ย8 ไร่ 37 ตารางวา ขายราคาถือว่าไม่แพงนะครับในราคาไร่ละ 150,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 30 เมตรนะฮะแล้วก็มีสระน้ำ1ลูกเป็นไปตามภาพที่ผมบอกไปนะครับ ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองนะครับเส้นจากนครสวรรค์ที่จะวิ่งไปตัวกำแพงเพชรใช่ไหม นะครับที่ว่าจะวิ่งไปขึ้นเหนือนะครับก็จะแยกออกมานะครับถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็จะเป็นเส้น 122 ห่างจากนะครับเทศบาลบางประมุงเนี่ยนะฮะโดยประมาณ6 กิโลเมตรเท่านั้นตอนนี้ผมเดินลงมาในแปลงที่ดินนะครับ ก็อย่างว่าครับเป็นนานะครับตามสภาพเนี่ยเป็นท้องนานะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็จะดูยังไม่ได้ทำนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ดึงน้ำทำนานะฮะก็จะเป็นต้นหญ้านะครับแต่ลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยเป็นที่ผืนเดียวนะครับไม่มี สูงต่ำนะฮะ เหมาะนะครับเหมาะที่จะทำโคกหนองนาหรือว่าทำสวนเกษตรอย่างมากนะครับเพราะว่ามีแหล่งน้ำธรรมชาติ ห่างจากตัวเมืองนะครับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยโดยประมาณ15 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่ง15 กิโลเมตรตรงนี้ก็จะรวมไปถึงห้างนะครับก็จะมี บิ๊กซีนะครับแมคโครโลตัสโรงหนังนะครับหรือว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรใหญ่นะครับแล้วก็รวมไปถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณ15 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับก็จะอยู่ที่220 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ในเรื่องของการเดินทางนะครับเป็นถนนลาดยางไม่มีในเรื่องของถนนลูกรังหรือว่าถนนดินนะครับรถเก๋งรถกระบะนะครับสามารถที่จะ มาได้สะดวก ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ เดินนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของแนวคันเขตที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะมองเห็นเขาหลวง เป็นที่ดินนะครับต้องบอกว่าแปลงไม่ใหญ่นะเหมาะที่จะ กำลังทำกำลังซื้อนะขนาดของแปลงพื้นที่นะแค่8 ไร่กับอีก37 ตารางวาแค่นั้นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างได้นะครับ ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลืมพูดไปว่าเราก็จะได้ต้นประดู่ต้นสะเดาอะไรประมาณนี้ประมาณ 2-3 ต้นนะครับในเรื่องของแนวคันเขตนะฮะ มีกลุ่มต้นไม้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันครั้งหน้านะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ